สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีตอนเย็นทันเนาะ เพราะว่ามันหมดวันวาเลนไทน์เที่ยงคืนนะคะ ใช่ไหม <laughs> วันนี้หมดหมดวาเลนไทน์เที่ยงคืนเนาะ ใครได้ดอกไม้กันกี่ดอกแล้วมั่งเอ่ย เอามาอวดกันหน่อยแล้ว ใครได้ดอกไม้กันกี่ดอกมั่งคะ สวัสดีเมื่อเช้าไม่ได้ทันที่จะไลฟ์สดเลยรีบตื่นสาย ตื่นสายแล้วก็ไปใส่บาตรไม่ทัน ตังเงวตังเงวตังเงวนะคะ แล้วก็รีบไปส่งลูกเรียนพิเศษแล้วก็มาอยู่เวรแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ คิดถึงการไลฟ์สดจังเลยนะคะ แล้วพอดีเมื่อกี้ได้ดูบอสปุ๋ยนะคะ ได้ดูบอสปุ๋ย ไลฟ์สดแล้วที่ปุ้ยแชร์เนาะ อันนี้ปุ้ยไม่มี ไม่มีน้ำร้อนนะทุกคน <laughs> ไม่มีน้ำร้อนนะคะ ใช้น้ำเปล่า สวัสดีค่ะแม่ หนูไม่มีน้ำร้อน หนูใช้น้ำเปล่านะคะ ใช้น้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่าคอลลาเจนของเราเนี้ยทานได้ไหม นะคะ คอลลาเจนของเราอะทานได้ไหม คุณแม่คุณแม่ได้ดอกกุหลาบกี่ดอกคะวันนี้นะคะ วันนี้มีลูกชายให้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็คุณสามี คุณสามีเฮ้ยปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีได้ได้ใบเดียว <laughs> ได้ดวงเดียวนะคะ ถ้าเป็นแบบเศรษฐกิจดีๆจะได้แบบว่าสองดวงสามดวงอะไรอย่างงี้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เชอรี่ พี่เชอรี่ได้กี่ดอก <laughs> พี่เชอรี่ผู้ชายให้ดอกไม้กี่ดอกนะคะ นี่เรามาชงน้ำเปล่านะคะ ทุกคนมาชงน้ำเปล่าให้ดู อ่าเมื่อกี้โอ้ยุง <laughs> สวัสดีค่ะพี่พอลลี่ พี่พอลลี่ไปอยู่นาเฮียใช้มาตอนนี้กลับหรือยังคะ ไปอยู่นาเฮียใช้มา พี่พอลลี่ได้ดอกกุหลาบกี่ดอกเดี๋ยวกลับบ้านมีเซอร์ไพรส์แล้วมาบอกน้องด้วยนะ มาบอกน้องด้วยนะคะว่าได้กันคนละกี่ดอก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเห็นไหม เห็นคอลลาเจนไหม คอลลาเจนเราชงในน้ำปกติได้ ใช่ ไม่ได้สักดอก ไม่ให้สักดอก เดี๋ยวคืนนี้ยังไม่ถึงเวลาเที่ยงคืนพี่พี่เชอรี่ รับรองค่ะต้องมีตะไคร้ค่ะต้องมีตะไคร้นะคะ ของหนูยังมีตะไคร้เลยตอนบ่ายนะ เราก็บ่นๆว่าวันปีนี้จะได้ไหมนะ ปีนี้จะได้ไหมนะ เราเดินผ่านเราก็บอกว่าเราอยากเราอยากได้ดอกไม้แบงค์แบงค์เทาแบงค์ม่วงอะไรอย่างเงี้ย เออตะไคร้มาตะไคร้ไปตะไคร้มาเขาก็ให้เรามาหนึ่งดอกนะคะ ดอกสีเทา เอ้ยรูปหัวใจ รูปหัวใจอวดก่อนอวดก่อน นี่ <laughs> เราได้ลูกหัวใจหนึ่งดวงทุกคน เราเก็บไว้เราเก็บไว้ กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะเออทีนี้ทุกคนทุกคนบอสปุ๋ยให้เคล็ดลับคีแพงมามากเลยซึ่งเรายังไม่ได้ทำตามนะคะปุ้ยยังไม่ได้ทำตามเขาจะ ว้าวกรี๊ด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 จังเลยกรี๊ดจังเลยว้าวทุกคนได้ดอกแล้วพี่ฝนพี่ฝนได้ดอกยัง <laughs> พี่พรได้แล้วพี่เชอรี่ได้แล้วพี่ฝนนะพี่ฝนได้ยังเออพี่ฝนได้ยัง นะคะ เลิศเลิศมีแต่คนได้นะคะอ่าทีนี้มีคนถามว่า หลายคนเลยเนาะที่เข้ามาถามเราว่าพี่คะ มันกินยังไง มันกินยังไงมันเป็นแคปซูลเหรอแล้วมันให้อะไรเรานะคะก็อ้าวมันแล้วเราก็บอกว่าทำมาจากถั่วสี่สี่ชนิดอ้าวพี่มันเป็นโปรตีนพืชเหรออืมเนี่ยเนี่ยจะโดนคำถามนี้เหมือนกันนะแล้วเราก็ไม่เคยออกมาพูดเรื่องนี้เลยเนาะจนเมื่อกี้บอสอะเขาออกมาพูดแล้วเราก็แบบเออเออมันตรงกับเราจริงๆด้วยมันตรงกับที่เราเจอคำถามนี้นะคะเรากินก่อนเรากินก่อนเพราะว่าสวามีบอกว่าจะพาไปดินเนอร์ เราต้องรีบสกัดดาวรุ่งก่อนเราจะได้ไม่กินเยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสวีทวิทวิวกันสี่คนนะคะลูกชายลูกสาวสวามีแล้วก็เรานะคะแต่เราต้องสกัดดาวรุ่งก่อนนะ สกัดดาวรุ่งก่อนนะคะใครที่กำลังจะเตรียมตัวไปสวีทก็ขอให้มีความสุขนะ จริงๆแหละผู้หญิงอ่ะมันก็จะแบบอย่างนี้แหละมันไม่ค่อยอินกับการแบบ ได้ดอกมังดอกไม้ได้ตังได้ตังหรอกไม่ค่อยอินหรอก <laughs> อินอินกับแหวนอินกับแหวนทองแหวนทองแหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอินกับดอกไม้อินกับตังอินกับตังอินกับของขวัญเนาะเออจริงๆนะผู้หญิงอ่ะ เขาจะอินกับของขวัญเขาจะเซอร์ไพรส์มากของขวัญไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มีค่าหรือไม่มีค่า แต่ว่ามันมีค่าสำหรับจิตใจของผู้หญิงที่เราได้จากแฟนได้จากสามีอ่ะเออถึงจะเป็นแบบ ไม่ไม่ต้องแบบราคาแพงเออไม่ใช่มีค่ะปุ้ยพูดผิดถึงจะไม่มีราคาแพงแค่แบบว่า เสื้อเสื้อผ้าก็ได้อะไรก็ได้กระเป๋ากระเป๋าอะไรก็ได้ที่แบบเซอร์ไพรส์อะให้วันวาเลนไทน์นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคำหวานเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นความหวานแบบเราไม่เคยแล้วก็ยื่นแบบเขินๆเฮ้ยเราก็ดีใจอะเออเนาะนะคะ หวานหวาน <laughs> จริงเออนั่นแหละพี่วอน นี่เราชงกาแฟเราชงกาแฟในน้ำน้ำปกตินะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะเพราะว่าห้องนี้ไม่มีน้ำร้อนก็ก็ได้น้ำปกตินี่นะมาแล้วเราหิวเราหิวเราสกัดดาวรุ่งก่อนที่เราจะไปกินข้าวเย็นนะคะอ่าเราสกัดดาวรุ่งก่อนทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องโปรตีนกันเนาะเราเราขอคน ทีเนี้ยบอสปุ๋ยอ่ะเขาก็บอกว่า เราควรที่จะโหลด แอปที่ว่า มามามาดูตั้งค่าว่าเราน้ำหนักเท่านี้เราสูงเท่านี้แล้วดัชนีดัชนีมวลกายของเราอะ ดัชนีมวลกายของเราอะ มันมากไปไหมอ้วนไปไหมผอมไปไหมหรือปกตินะคะสวัสดีค่ะพี่กระต่ายสวัสดีค่ะสวัสดีพี่กระต่ายนะคะเมื่อคืนหนูยังเห็นพี่กระต่ายไปร้องคาราโอเกะอยู่เลย <laughs> เพลงอะไรนะคะสมซานใช่ไหม <laughs> หนูยังเห็นพี่ไปร้องเพลงสมซานอยู่เลยนะคะอ่ะทีนี้ พูดเรื่องโหลดโหลดแอปไอ้นี่นะคะมวลประมวลดัชนีร่างกายของของเราอะถ้าสมมติว่าลูกค้ามาถามลูกค้าเข้ามาทักเราเราก็จะถามว่าเออน้ำหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เราก็หาค่ามวลดัชนีของร่างกายอะแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูว่าอ่ะคุณลูกค้าคะลูกค้าแบบว่า อ่าเกินไปนะต้องลดอีกกิโลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราอ่ะก็จะเป็นเหมือนแบบผู้มีความรู้ผู้มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ดูแลสุขภาพและร่างกายนะคะเออก็ประมาณนี้แต่ถ้าเจอลูกค้าที่ มวล ดัชนีของร่างกายที่ปกติเลยเราก็จะต้องถามเขาว่า แบบว่าเฮ้ย มีไขมันส่วนเกินใช่ไหมนะมีมีพุงใช่ไหมผอมแต่มีพุงใช่ไหมมีปัญหาเดียวกับปุ้ยเลยคือปุ้ยอ่ะผอมผอมแล้วหุ่นตรงไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งถ้าถามว่าดัชนีดัชนีมวลกายของปุ้ยอ่ะต้องหนักหกสิบนะเพราะปุ้ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปุ้ยต้องหนักหกสิบแต่จริงๆแล้วถ้าปุ้ยหนักหกสิบปุ้ยจะตัวเบลเลอร์เบอร์เตอร์เลยนะซึ่งแล้วคิดดูนะปุ้ยห้าสิบสี่อ่ะเขายังมองว่าผอมเลย ตอนแรกอ่ะปุ้ยหนักห้าสิบสองนะก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีน ของปุ้ยเนี่ยอ่าก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนนะปุ้ยหนักห้าสิบสองนะคะกินไปกินมาหนักห้าสิบสี่แต่อะไรรู้ไหมแต่ตัวเล็กกว่าตัวเล็กกว่าตอนหนักห้าสิบสองนะคะ ทีนี้เออพอพอหนักห้าสิบสี่ปุ๊บเรามีเอวขาเบียดลดลงตอนเราหนักห้าสิบสองเรามีห่วงยางเรามีขาเบียดเรามีแขนใหญ่เรามีหลังแบบใหญ่มาก นะคะใส่เสื้อในจะปิ้นมากเนื้อจะปิ้นทุกคนผู้หญิงที่ใส่ใส่เสื้อในแบบจะมีตรงนี้ปิ้นปิ้นแล้วก็เจ็บใช่ไหมแล้วตอนหนักห้าสิบสองมีนะจ๊ะตอนนี้หนักห้าสิบสี่ไม่มีแล้วซึ่งเรียบแบนนะคะเนื้อหายไปแล้วนะคะอันนี้คือ โปรตีนช่วยได้มากนะคะแล้วถ้าเราไปเจอลูกค้าปุ้ยก็เจอนะเจอลูกค้าว่า ไม่ค่อยออกกำลังกายอ่ะหนูขี้เกียจออกกำลังกายอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทานโปรตีนได้ไหมได้ค่ะรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีจะได้สุขภาพนะคะเพียงแต่ว่าอยากให้คุณลูกค้าเนี่ย งด เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงหวาน น้ำอัดลมหวานน้ำตาลเนยนมผลไม้สุกนะคะคือเลี่ยงตรงเนี้ยถ้าเลี่ยงตรงเนี้ยแล้วไม่ออกกำลังกายอ่ะสามารถว่าผอมไหมผอมน้ำหนักลดลงไหมมันก็อาจจะลดลงแต่ไม่ได้ คือกล้ามเนื้อไม่กระชับนะคะ ผอมแบบกล้ามเนื้อไม่กระชับแต่ถ้าอยากมีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่หุ่นกระชับมีส่วนเว้าส่วนโค้ง อยากแนะนำให้ ออกกำลังกายเพราะว่าส่วนมากคนจะบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยใช่ปุ้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยแต่เราอะก่อนนอนอะห้านาทีสิบนาทีเราก็แพงเอาเนาะแพงเอาโยกซ้ายโยกขวาโยกเอวอะไรเงี้ยดูคลิปที่แบบว่า นอนอะคลิปออกกำลังที่ออกกำลังกายที่ว่ามันนอนที่ว่ามันลดเอว เอล เอส ลดต้นขา กระชับก้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะได้อยู่นะคะก่อนนอนนิดนิดหน่อยหน่อยห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยนะคะได้อยู่นะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป cardio ต้องกระโดดต้อง เข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีเวลาแล้วเราได้โปรตีนไปช่วยในการที่เราเข้าฟิตเนสการที่เรา เจาะจงนะคะเจาะจงที่จะกระชับ ร่องสิบเอ็ดเจาะจงที่จะกระชับก้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นมันมันมันดีต่อต่อเราไงมันดีต่อเรา มันดีต่อเรานะแต่ว่าจะชงนานหน่อย <laughs> แต่ถ้าใส่ขวดเขย่านะป่านนี้ได้กินแล้วเราไม่กล้าชงแรงไงเรากลัวน้ำมันกระชอก เออเข้าใจภาษาเราไม่กระชอก <laughs> สำหรับคุณผู้ชายเนาะคุณผู้ชายก็ ก็จะถ้าเขาออกกำลังกายเขาก็ออกอะส่วนมากเป็นผู้หญิงเนาะเออแล้วทีนี้ถามว่าทานยังไงเออโปรตีนทานยังไงทุกคนทานยังไงทุกคนทานยังไงทุกคนถ้า ถ้าเราเอ่ออ่ะถ้าปุ้ยเนี่ย ถ้าปุ้ยเนี่ยนะปุ้ยนะหนักห้าสิบหนักห้าสิบสี่ก็จะกินเท่าปริมาณตัวเองก็คือห้าแคป กินห้าแคปแต่ถ้าอยากให้โปรตีนมากกว่าปริมาณของตัวเองก็กินหกแคปนะนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่มีเวลาออกกำลังกายตื่นเช้ามาสองแคปซูล กลางวันสองแคปซูลสี่แคปซูลแค่นี้พอถ้าถ้าถ้ายังแบบไม่ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายนะแต่ถ้ามีออกกำลังถ้ามีเวลาออกกำลังกาย สองถึงสาม แคปซูลก่อนที่เราออกกำลังกายอ่าถ้าสำหรับคนที่มีวินัยในการออกกำลังกายถ้าเราออกกำลังกายเช้าเราก็กินก่อนออกกำลังกายนะคะแต่ถ้าวันนี้เราไม่มีเวลาออกกำลังกายเราดูทรงงานและว่าวันนี้เราไม่มีเวลาออกกำลังกายนะก็ตื่นเช้ากินเลย ตื่นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำก่อนที่เราจะกินอาหารนะคะเราก็กินไปเลยสองแคปกลางวันก่อนที่จะกินข้าวกลางวันสองแคปซูลอันนี้แต่ว่าทุกคนห้ามอดอาหารถ้าอดอาหารทุกคนจะทำให้ระบบเผาผลาญพังนะก็จะทำให้เราลดลงช้า ลดหุ่นช้าลดความอ้วนช้าแล้วก็จะมาบ่นว่าโปรตีนเราไม่เห็นผลจริงๆเราไม่ใช่นะถ้าถามว่า ถ้าถามว่าพี่หนูต้องกินกี่ซองหนูถึงจะเห็นผลหนูต้องกินกี่แคปอันนี้ตอบไม่ได้เป็นเจาะจงไม่สามารถเจาะจงตอบได้ว่าหนึ่งเดือนนะสองเดือนนะเพราะว่าระบบเผาผลาญของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันอ่ะถ้าสมมติว่าปุ้ยไม่เคยกินยาลดความอ้วนมาเลยถามว่าลดไวไหมลดไวแต่ถ้าคนที่เขากินยาลดความอ้วนมาก่อนลดด้วยการคีโตมาก่อนลดด้วยการอดอาหารนู่นนี่นั่นมาก่อนอันเนี้ยจะลดช้าเพราะว่าระบบเผาผลาญมันอาจจะ พังมาจากการเรากินยาลดความอ้วนอืมอันนี้นะคะทุกคนเอ่อไม่ใช่ว่าที่ไม่ใช่ว่าจะลดเร็วกันทุกคนนะอันนี้ต้องต้องเข้าใจสภาวะระบบเผาผลาญของตัวเอง ด้วยนะคะอย่าใจร้อนถามว่าลดไหมลดแต่เราก็ต้องช่วย ช่วยตัวเองด้วยว่า เฮ้ยเราออกกำลังกายเราลดไวเรางดของหวานเราเลี่ยงหวานเนยนมถั่วผลไม้สุก ลดไวแต่ถ้าเรายังไม่ลด สิ่งที่เรากินอยู่คือของหวานไม่ออกกำลังกายยังกินจุกกินจิกอันนี้ถามว่าลดไหมมันก็มันก็ยากนะคะเราก็จะได้ไปในเรื่องของสุขภาพแทนเนาะถ้าเรายังทานโปรตีนแล้วเรายังไม่ได้งดของหวานนะคะแล้วก็อีกเคสหนึ่งที่ฟังจากบอสปุ๋ยมาเป็นเกาต์แล้วทานโปรตีน ของเราเป็นเกาต์แต่ทานโปรตีนของเราไปแล้วขาบวมอันนี้เกิดจาก คือคือเราก็ไม่ถามลูกค้าว่ากินอะไรบ้างอันนี้บอสปุ๋ยบอกว่าเกิดจากลูกค้ายังทานของหวานอยู่ แล้วก็ดื่มน้ำน้อยเพราะฉะนั้นต้องแจ้งลูกค้าว่ากินโปรตีนไปเรื่อยๆให้งดของหวานถ้าเป็นโรคเกาต์นะงดของหวานแล้วกินโปรตีนของเราไปแล้วดื่มน้ำเยอะๆหนึ่งอาทิตย์จะเห็นผลว่าการปวดข้อปวดกระดูกมันจะ ดีขึ้นนะคะ พูดเหนื่อยแล้วทุกคน หอมมากหอมละมุนละไมนะคะวันนี้ปุ้ยมีส่งโปรนะวันนี้ปุ้ยมีส่งโปรอ่า คอลลาเจนคอลลาโปรคอลลาเจนบวกกาแฟหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทส่งไปลพบุรีแล้วก็อ่าก็ขอบคุณน้องที่เปิดใจเข้ามาเป็น เป็นตัวแทนของโบต้าพีนะคะเป็นลูกของปุ้ยเป็นหลานของพี่ฝนเป็นเหลนของ น้องเปิ้ลอ่าเป็นโหลนของพี่แกบ <laughs> นะคะสืบทอดทอดทอดกันไปก็ก็เลยบอกน้องว่าน้องเป็นคนที่มีบุญมากๆที่เข้ามาอยู่ในทีมโบต้าพีนะคะคือทุกคนที่เข้ามาอยู่ในทีมโบต้าพีอ่ะคือคนมีบุญรู้ไหมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบอสด้าก็สวดมนต์พ่อแม่บอสด้าก็สวดมนต์บอสปุ๋ยก็สวดมนต์อ่าเฮียก็สวดมนต์คิดดูสิแล้วจะไม่เป็นครอบครัวบุญได้ยังไง ใช่ไหมเพราะว่าปุ้ยเจอคำหลายๆหลายๆคนที่พูดว่าธาตุเดียวกันจะไหลเข้ามาหากันนะคะวันใดวันหนึ่งก็ต้องเข้ามาหากันอาจจะช้าจะเร็วก็ต้องมาเจอกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะเราทำบุญเคยทำบุญมาด้วยกันเราเป็นผู้มีบุญนะ นะคะทุกคนสู้และลุยแล้วเราปุ้ยชอบชอบคำของน้องบ้าน้องมากๆหนูอ่ะหนูหนูอ่ะดูดูมานานแล้วว่าดูแบรนด์นี้มานานแล้วแล้วหนูก็เปิดใจหนูจะลุยหนูจะสู้ถ้าหนูถ้ารูปร่างหนูเปลี่ยนแปลงนะรับรองเลยว่าหนูขายดีแล้วก็บอกเอาเลยค่ะรีวิวตัวเองอ่ะเป็นรีวิวที่ดีที่สุดนะยิ่งถ้าเรามีรีวิวก่อนกินแล้วหลังกินแล้วเรารูปร่างเราเปลี่ยนแปลงอันนี้หนูขายดีกว่าพี่ปุ้ยอีกนะเชื่อไหมเพราะว่าอะไรไหมเพราะพี่ปุ้ยอ่ะเป็นคนที่ผอมและหุ่นตรงซึ่งจุดขายของพี่ปุ้ยอ่ะมันจะไม่ได้มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงของหุ่นนะคะแต่ตอนนี้หุ่นดีขึ้นมาก หุ่นดีขึ้นมากเพราะว่ามีสวดมีทรงมีเอวมีแบบขาเล็กแขนเล็กแล้วนะตอนนี้ปุ้ยกินเพื่อสุขภาพไม่ให้เป็นไมเกรนไม่ให้เป็นเบาหวานเพราะปุ้ยไม่ได้ไม่ได้คุมอาหารเลยไม่ได้คุมอาหารเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรามีลูกเล็กเราจะเก็บขนมลูกกิน นะเก็บขนมลูกกินเก็บเอ่อเป๊ปซี่เก็บชานมไข่มุกวันนี้ลูกกินชาไทยเราก็เก็บของลูกกินเพราะลูกกินไม่หมดอันนี้คือปุ้ยยังไม่สามารถที่จะคุมได้ด้วยความเสียดายคนเป็นแม่เนาะเสียดายไงลูกกินเหลือกินทิ้งกินขว้างบางทีลูกกินข้าวไม่หมดสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็ต้องมาเก็บกิน อันเนี้ยตอนเนี้ยพุงก็ยังป่องอ่าตอนนี้พุงป่องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราใกล้จะมีประจำเดือนก็เลยทำให้พุงพุงป่อง <laughs> ตอนนี้ขออนุญาตไม่ใส่ชุดโชว์พุงนะ พุงป่องเพราะเราจะเป็นประจำเดือนแล้วพุงมันป่องป่องอือหือเออแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะที่จะเป็นประจำเดือนและตัวบวมอ่าพุงป่องนะคะแต่ถ้าเราตัวบวมโดยที่ไม่เป็นประจำเดือนเนี่ยอันนี้เกิดมาจาก ยังไม่กลับคนขับรถยังไม่มารับเลยอ่ะ <laughs> คนขับรถยังไม่มารับพอดี เราเขาทิ้งเราไว้ที่วิไลนะเรารักวิไลนะคะเราอยู่ที่นี่เจ็ดวัน <laughs> นะคะเออแล้วเราก็จะเมาส์อีกเรื่องหนึ่ง เราจะเมาส์อีกเรื่องหนึ่งนะใครที่ปวดประจำเดือนปวดไมเกรน ปวดประจำเดือนกินต้องกินยาหมอต้องนู่นนี่นั่นทรมานเนาะเชื่อไหมว่ากินโปรตีนของเราไปอ่ะ หายนะเออเราไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะเราไม่ได้โฆษณาเกินจริงแต่ทุกคนที่กินโปรตีนของเราไปอ่ะคนที่ปวดท้องอยู่อ่ะจะเห็นผลนะเขากินไปแบบบางคนก็จะกินแค่แคปซูลเอ้ยกินแค่ซองเดียวก็จะเห็นผลแล้วถ้าเรามีหุ่นที่ดีอยู่แล้วแล้วเราไม่แบบไม่อยากลดหุ่นอ่ะเออเราก็กินเพื่อสุขภาพได้นะคะเพราะว่าเป็นโปรตีนที่ทำจากถั่วนะคะสวัสดีค่ะคุณลินสวัสดีค่ะคุณลิน คุณลินสวัสดีค่ะเมื่อเช้าปุ้ยไม่ได้ไลฟ์สดเลย มาไลฟ์ตอนนี้แหละมาไลฟ์ตอนเย็นๆนะมาอยู่เวรแล้วก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะทิ้งลูกอยู่บ้านกันสองคน <laughs> ทิ้งลูกเฝ้าบ้านนะคะเออ กินก่อนกินก่อนกินโชว์ก่อนกินยั่วยั่วก่อนกินยั่วก่อนนะใครอยากสุขภาพดีที่กำลังส่องอยู่อะนะคะส่องนะคะส่องแล้วไม่สวยนะต้องมาซื้อ ซื้อแล้วสวยนะจ๊ะ อร่อยมากเป็นกาแฟที่อร่อยมากขนาดว่าเราไม่ไม่มีน้ำร้อนนะเออ แล้วกินกับกินกับไอเนี่ยมันจะกรึบกรึบมันจะนุบนุบนะคะกินกับธัญพืชอ่าคอลลาเจนของเรามันจะ นึบนึบกรึบกรึบ ทุกคนวันนี้โปรเก้าเก้าเก้าหมดวันสุดท้ายแล้วนะถึงเที่ยงคืนนะคะมันเป็นโปรที่ดีมากๆคิดดูสิ ราคาตัวแทนที่ไม่สต็อกอะยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ราคานี้เลยน่าซื้อไปตุนมากใครที่ใครที่ไม่สต็อกของน่าซื้อโปรนี้ไปตุนมากแล้วขายแล้วพรุ่งนี้มันหมดโปรใช่ไหมขายได้ซองละห้าร้อยเก้าสิบโอ้โห คุณได้กำไรเน้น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 เลยนะคะเราอยากให้ซื้อไป ซื้อแบบหลายๆโปรอะเอออ่ะลงทุนสัก สองพัน ลงทุน สองพัน เนาะได้สี่ได้สี่แล้ว ได้สี่ซอง ส่งฟรีด้วยดีปะล่ะเออส่งฟรีด้วยแล้วก็ได้ได้ ได้สี่ซองคุณไปขายต่อห้าร้อยเก้าสิบโอ้โหกำไรเน้นๆกำไรเน้นๆ ซึ่ง ส่วนกาแฟของเราอ่ะก็ยังสามซองไอ้สามกล่องส่งฟรีอยู่นะสามกล่องส่งฟรีนะเออ ก็ตีว่าซองละมันมีสิบเจ็ดซองใช่ไหมตีว่าซองละสิบหกบาทนะคะมันอร่อยมากมันมีแค่สี่สิบห้าแคลอรี่เองแล้วมันแล้วเขาว่าไม่ทำให้เราอ้วนด้วยนะเพราะว่าไม่มีไขมันทรานส์ไม่ไปสะสมอะไรในร่างกายเราเลยทำให้เราระบบขับถ่ายดีด้วยนะทุกคนใครที่ โอ้ น้ำหนักเยอะๆอ่ะบางทีอาจจะเกิดจากเราไม่ค่อยถ่ายนะนะคะบางทีถ้าเราอ้วนเราบวมมันอาจจะเกิดจากเราไม่ค่อยได้ เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเราไม่ค่อยได้แบบระบบขับถ่ายไม่ดีนอนน้อยนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสามารถทำให้เราอ้วนได้นะการอดอาหารก็ทำให้เราอ้วนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราอยากลดหุ่นอ่ะควรที่จะ เอ่อศึกษาให้ดีว่าเราอะลดแบบไหนเออเราจะลดหุ่นหรือลด อ่า ไขมันในร่างกายเราออก งั้นเดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วนะคะจะกลับบ้านแล้วนะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย